สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง BlackLisT Family นะครับผม อ่ะตอนนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวรถ นี่เป็นคันแรกของช่องเลย Z900 นะครับ 900 หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
250 หรือเปล่า
ฮะ
อ่ะ Z อะไร
150
110 นี่เดี๋ยวเจ้าของรถยืน
อะไร
นี่นะเจ้าของรถ เขาไม่อยากให้เห็นหน้านะครับชู
เห็น
เห็นแค่นี้พอ
เดี๋ยวให้ดูก็รู้แล้วประสบการณ์เยอะ
เจ้าของรถนะ <laughs> โอเค Z900
ใช่
โอเค Z9 อ่ะรีวิวของแต่งก่อนเลย
ครับ
Z900
เริ่มจากอะไร
เริ่มจากข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้า
เห็นไหมเนี่ยเด่นๆเลยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ฮะอะไร
วิลเลียมไทยแลนด์ครับ
อะไรครับเนี่ย
เอ้ย
ดู
ไม่ใช่มีแค่ข้างหน้านะไปดูตรงถัง
เอ้ยมีข้างหลังด้วยมีข้างหลังด้วย
เอ้ยมันลอกๆหน่อย
วิลลี่ไทยแลนด์ดูก็รู้ว่าภาคไหน
ภาคไหนภาคไหนภาคไหน
ภาคไหน ภาคไทย
เออ
ชิวเลยเท่าไหร่
ชิว อัน
ชิวไปของอะไรเหร
ของศูนย์นะครับ
อชิวของศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นตัว limited ไอตัวท็อปของศูนย์เขาเรียกเป็นสี
อ๋อ
ท็อปสี
เนี่ยนะอันนี้คือมาจากศูนย์
ใช่ครับ
อันนี้มาจากศูนย์ไหม
อันนี้แต่งครับ
อันนี้น็อตแต่งครับ
ตัวละ5 บาท
ครับ5 บาท5 บาทจริงเหรอ
จริง
โอเค
เอ้ยเขาให้5 บาทคิดดูสี่ตัวเท่าไหร่
นี่ชิวศูนย์5 บาทโอเคนะตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี
มีอะไร
นี่ก็เดิมหมดเลย
เดิมๆอันนี้
เดิมทั้งคันนะ
ของศูนย์อันนี้ก็ของศูนย์ครับ
เดิมทั้งคันอากาศว่าน้ำ
แต่น้ำของศูนย์นี่คาวาติดอยู่แล้ว
มาจากศูนย์ เข้ามานะครับ โอเค
แล้วก็มีท่ออ่ะ
แกท่อเลยอ่ะท่อไว้ทีหลังไหม
โอเค
แกเลยไปตรงนี้ก่อนนี่
นี่กันล้ม
อันนี้อะไร
ของศูนย์ครับ
เนี่ย
ก็มียี่ห้อของมันอยู่
เทคอ่ะอันนี้
มีอันนี้ก็ของศูนย์เป็นกันล้มเหมือนกันจริงๆมันจะมีตรงมันจะมีคล้ายๆแบบเนี้ยอยู่ตรงนี้อีกแต่ว่า
อ๋อ
เจ้าของน่าจะเอาเจ้าของเก่าผมซื้อมือสองอ่ะลืมบอก
ใช่
ซื้อมือสองเจ้าของเก่าเขาน่าจะเอาไปชนกันอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อแล้วก็ไม่มี
มันก็ไม่มีมันก็หลุดหายไปครับผมติดไอ้นี้ไว้
อะไรไม่มี โอเค มา
มีไฟแฮนด์อีก
เนี่ยไปแฮน
ไฟแฮนด์ อันนี้ Lazada สั่งมา
<laughs> ลาซาด้าสั่งลาซาด้า
600 600 630
มีรุ่นไหมมีรุ่นไหม
มันติดเขียนอยู่ตรงนี้อ่านกินไม่ค่อย
รุ่นอะไรเนี่ย อ่ะช่างแม่งแล้วกันไปแฮน
ช่างไป
รู้ว่าเป็นไปแฮนพอ
แฮนด์ อันนี้น็อต
อ่ะเอ้ยน็อตทำไมมีข้างเดียว
ไล่เบา มันไล่เบาจนมันหายไปเลยอ่ะ
เอ้ย <laughs> ไล่เบาใช่ไหม
เบา จนปิวเลยอ่ะปิวไปเลยอ่ะ
สรุปคือไล่เบานะครับ
ไล่เบาครับ
ปิว
นี่เป็น
ไอ้นี่อะไร
จะอธิบายอย่างนี้คือ รุ่นเนี้ย ถ้าเป็นปกติมันจะไม่มีชิวมาให้แล้วก็จะไม่มีตัวตะแกรงข้างในนี้เป็นตัวยึดชิวไม่มีนี่ด้วย แต่ถ้าเป็นสีแดงหรือสีฟ้าจะมีชิวแล้วก็พวกของแต่งที่ดูไปตอนต้นแล้วก็มีนี่
อันนี้
มีตัวชาร์จแบตเราต้องไปหาซื้อตัวใส่มาเพิ่ม
อ๋อคือจะชาร์จโทรศัพท์ได้แล้วชาร์จโทรศัพท์นี่วางตรงไหนอะโทรศัพท์
ชาร์จได้ วางถังน้ำมัน
<laughs> วางตรงไหน
ถ้าคนไม่ซีเรียสนะวางถังน้ำมัน
อันนี้อ่ะ เนี่ย
เอากันไข่
อันนี้กันไข่กระแทก
ไม่กัน
กันรอย
เป็นรอยกันรอย
อ๋อ
ไข่กระแทกไงกระแทกแน่นอนเลยเมื่อกี้เจ็บมากเลย
ไข่กระแทกแน่นอน
กระแทกแน่นอน
เอามาหน้าปัดดูหน้าปัดดูหน้าปัด
หน้าปัดโอ้โห ยอดครับ
วันหนึ่ง หน้าปัดบอกได้ไหมเป็นอะไรบ้างหน้าปัด อ๋อเนี่ยตรงนี้นี่คือ
วัดไมล์ครับอันนี้เป็นวัดไมล์
วัดรอบเหรอ
มันรอบมันจะขึ้นตามเราบิด
เลขศูนย์นี่คือความเร็วใช่ไหม
อันนี้คือความเร็วครับเป็นความเร็วขึ้นมา
นี่ก็เกียร์ว่าง
อันนี้เป็นน้ำมัน
น้ำมันนะ
อันนี้เป็นความร้อน เป็นกิโลเป็นวัดโลแล้วก็เป็นเวลา ดูว่าเราอันนี้วิ่ง นี่เราวิ่งได้กี่เมตร นี่ วิ่งได้อีกกี่กิโลนี่
จะหมดใช่ไหม
ใช่ ครับ
ไม่มีอะหน้าปัดโอ้ทั่วไป
ทั่วไป
ความรู้ทั่วไป
เหมือนหกเหมือนไอ้ Z650
อ๋อใช่หน้าปัดเหมือนกันเลยนะหน้าปัดเหมือนกันเลย
ใช่มันจะเหมือนกัน
อ่ะข้างหลังแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูครับ เฮ้ย
อุ้ยเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ ไม่ได้อ่ะรู้
รู้ว่าพับได้ของอะไรดูข้างหลัง
พับได้ ท้ายสั้นของอะไร เห็นมากมั้งเนี่ย
ฉลาม
S
เอาง่ายๆไฟเลี้ยวแต่งครับ
แล้วไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวเดิมป่ะครับ อ๋อจะแยกนะ
เดี๋ยวมันมีสี
เปิดแสงอ่ะ
เอางี้ดีกว่า
ไฟเลี้ยว เนี่ยเป็นสีเหลืองนะแล้วข้างหลังนี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นแบบเรซิ่งเลย
น้ำเงิน ตอนคืนก็เห็นชัดอยู่
นี่ตอนกลางวันเราถ่ายกลางวัน
เราถ่ายตอนเย็นๆนะ
อ้าวอย่างสุดท้ายแล้วโอ้ยล้อโอ้ย อันนี้
อ่ะ
<laughs> ท่
ท่อ
อของ
Akrapovic
Akrapovic
ไอ้ยะ อันนี้
งานอะไรเนี่ย
เป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อะไรอะ slip-on
slip-on
slip-on คือมีนี่แค่นี้
slip-on ตรงนี้แค่นี้
เอา
ร้อนไอ้นี่
<laughs> ร้อน
นี่ ให้ดูครับ
ไหนครับไหน
ตรงนี้ ดู อย่าหาใส่
อันนี้
รองเท้าแตะ
ดูดิอันนี้ใส่อะไรเจ้าของรถ
รองเท้าแตะ
ใส่รองเท้าแตะขับ Z900 เจอก็คือใช่เลยคันเนี้ย นี่
อันนี้ของแต่งอันนี้เขาไปซื้อมา
แต่งมันเป็นที่เก็บ
จะเก็บไอ้
นั่นแหละเก็บไอ้เนี่ยเป็นแคปซูลครับ โอเค Z9 แค่นี้เหรอมะ
ก็มีของอยู่แค่นี้ครับ
ไม่ได้แต่งเลย
เดี๋ยวไม่เขาหน้าแต่งเลย
แต่งเพิ่มไหมแต่งเพิ่ม
มีเยอะเลย
อ่ะ บอกชื่อได้ไหมชื่ออะไรเราอะ
แบงค์
แบงค์
อะไร
ครึ่งตัวแบงค์ครึ่งตัว
บางคนเขาเรียกแบงค์โยโก
โอ้แบงค์โยโกเอาช่องไหม
ไม่ต้อง
ว่า <laughs> ช่องไม่แปะช่องอะ
<laughs> ไม่แปล
ไม่แปะช่องนะ
หมกไว้
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่กูถามมึงเนี่ยอายุเท่าไหร่
อ๋อ3ครับ
13
ครับผม
ม
ม.2ครับ
นี่ก็ม.2นะครับ เด็กม.2 Z9 เฮ้ย
อุ้ย
ได้ไงวะ
ไปทำงานเป็นเด็กล้างจานแล้วบน
อ๋อไปล้างจาน
ร้านแล้วก็ได้วันละ500เอาให้แม่
คือเก็บ
ช่วยผ่อน
ตั้งแต่
อุดเก็บตั้งแต่ตอนป.4 ครับ
อ๋อแล้วนี่ก็เก็บไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็
เรื่อยๆแม่ผ่อนช่วยแม่ผ่อน
เอาไปให้แม่ ช่วยแม่ผ่อนนะ
อย่างน้อยสักนิดสักหน่อยก็ช่วยท่านนะครับ
อ๋อโอเคนี่เขาเรียกว่าบุญคุณนะก็เป็นคันที่เราอยากได้เราชอบ
อยากได้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อโอเคครับ
ครับ
Z9 เฮ้ยแค่นี้แหละ
เอ้ยลอง spoil หน่อยไหม spoil ข้างหลัง spoil แป๊บๆ
Ride or die, ride or die. Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. CJ Ike, now I gotta ride or die.
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราลอง Z900 กันนะครับผมไม่ถ่ายให้หน่อยเหรอ ถ่ายให้กูหน่อยดิ ขอบคุณน้องแบงค์ที่ลองรถนะเดี๋ยวเราจะมาลอง Z900 กันนะครับ ดู โอ้โหอาคากูลั่นที่หมายเลยว่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเราจะลองกันแค่นี้ โอเคจ้ะเจ้าของรถแม่งไม่สนใจกูเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองรอบแล้วก็ หลายๆอย่างนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลอง top speed นะครับผมจะขับแบบประมาณ นิดเดียว โอเค แบบ นิดเดียวอ่ะให้แบบใส่เกียร์ให้มันรู้รอบรู้อะไรนะ โอ้โห โอ้โห Z900 ก็คือ Z900 นะครับ สำหรับผมนะ มันเป็นรถที่ขับสบายครับ นี่ก็ขับสบายมากๆเลยอะไรก็นุ่มไปหมดแถม ดึงดีด้วย โอ้โห เราจอดเลยแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม คลิปหน้าเป็นอะไรติดตามกันด้วยนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย เจอกัน บ๊ายบาย